ทำไมเข้าวัดจีนทุกวัดเลย จะเจอพระศรีอานนั่งยิ้มอยู่ข้างหน้า แล้วหันหลัง นี่ก็มีที่มาเป็นเรื่องเล่าว่า สมัยหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่พระสังฆจายนะ หลายท่านก็เข้าใจว่าเรียกว่าสังฆจายไม่ใช่สังฆจายคือพระอรหันต์องค์หนึ่งในสมัยพุทธกาล แต่ หล่อมากสง่างามมากเหมือนพระพุทธเจ้าเลย และท่านเสด็จไปที่ไหนที่ไหนคนชอบเข้าใจผิดว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้า ท่านละอาใจ ท่านก็เลยอธิษฐานจิต ขอให้เรานี่อ้วน เพื่อจะให้แตกต่างจากพระพุทธองค์แต่ตามวัดจีนที่นั่งถือถุงใบหนึ่งใส่เสื้อผ้าหลวมๆแล้วถือรูปประคำที่ท่านเดินเข้าไปแล้วเจอคือพระศรีอริยเมตไตร ท่านเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงอยู่ในประวัติศาสตร์นะ สมัยนั้นใครๆก็เรียกท่านว่าโปต่อห่อเสียงโปต่อคือย่ามผ้าถุงผ้าห่อเสียงแปลว่าพระสงฆ์ นั้นท่านเป็นพระในนิกายเซนคนก็ไม่รู้หรอกว่าท่านเป็นใครแต่ท่านเป็นพระที่ได้อภิญญา คือเท่าไหร่ก็ไม่หมดย่ามใบเล็กนิดเดียวเหมือนกระเป๋าโดเรมอนอย่างนั้นน่ะ แจกเท่าไหร่ก็ไม่หมดให้เป็นทาน และท่านก็ชอบพูดทุกอย่างเป็นธรรมะ เมื่อท่านจะสิ้นชีวิตเห็นบอกอ๋อ เป็นหมีเล็กพอสักมาเกิดคือพระศรีอริยเมตไตรมาบำเพ็ญบารมี หลังจากนั้นมาก็เลย สร้างองค์ท่านเป็น นี่คือให้ท่านแยกออกก่อน ว่าองค์อ้วนๆนั่นน่ะไม่ใช่ใครอื่นคือพระศรีอริยเมตไตร บอกว่าในยุคหนึ่งไอ้องค์อ้วนๆนั่นน่ะ กับกุยท้อพอศักดิ์ เป็นเจ้าอาวาสสองวัด วัด ของพระศรีอานของมีเล็กพอศักดิ์เยอะมากเลย พอท่านยิ้มแย้มแจ่มใส พอคนเข้าเยอะมาก ญาติโยมแต่ละคน เรื่องเยอะ ทะเลาะกันไม่สามัคคีกันแล้วพอศักดิ์เป็นเจ้าอาวาส ทุกอย่างเรียบร้อยหมด แต่คนไม่ค่อยเข้าวัด ทำอย่างไรล่ะที่จะให้ สองวัดเนี่ยอยู่กึ่งกลางกันได้ พระเจ้าก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันเอาหมีเล็กพอศักดิ์ มารับแขกข้างหน้าคนยิ้มแย้มแจ่มใสมาดูแลมารับแขก แต่คนที่จะดูแลความเรียบร้อยเนี่ยก็ต้องดูของสมัยโบราณที่ปกครองดูแลวัดเพราะวัดจีนสมัยโบราณมีพระเป็นร้อยๆพันๆเนาะศาสนาการจัดเรียงอย่างนี้นี่ก็เป็นแนวคำสอนเป็นปริศนาธรรมที่สอนให้พวกเรารู้